ครับสวัสดีกับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม BlackClover M นะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางการปั้นนะครับตัวยามิฟ้าเอ่อ damage dealer นะครับผมที่บอกเลยว่ามาแรงที่สุดในตอนนี้เลยนะครับว่าเราจะมีแนวทางการปั้นยังไง อัพ skill อะไรก่อนอุปกรณ์ใส่ยังไงอ่าเสริมแกร่งพรสวรรค์อัพยังไงดีนะครับผม วิธีการ combo skill เนี่ยเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะมาชมในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่สนใจเติมเกม BlackClover M ในราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับรับเติมทุกแพ็คเลยนะครับในเกมในราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสังเกตได้ว่าทุกแพ็คนะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คเด้งแพ็ครายเดือนหรือว่าเป็น Battle Pass เนี่ยจะค่อนข้างถูกกว่าเราเติมเองมากๆเลยนะฮะใครสนใจก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่านะครับสำหรับตัวยามิฟ้าเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาเป็น damage ที่แบบดีมากๆนะครับในช่วงต้นเกมเพราะว่าเขาเนี่ยมีนะครับทั้ง damage หมู่แล้วก็ damage เดี่ยวที่รุนแรงเลยนะฮะสามารถ ซี ซี เป้าหมายได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับตัวยามิฟ้ากันดีกว่านะว่าตัวของยามิฟ้าเนี่ยมี skill อะไรบ้างแล้วน้องทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตัว skill หนึ่งนะครับผมหรือว่าการโจมตีปกตินะฮะของตัวยามิฟ้าเนี่ยเขาจะสามารถตีเดี่ยวนะครับผมตรงนี้เป็น skill เดี่ยวนะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขพิเศษนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมี เอส พี นะครับวิธีการดู เอส พี อยู่ตรงนี้นะแปดทับแปดตรงนี้นะครับเออถ้าเกิดครบแปดหน่วยเนี่ยเราจะสามารถสามารถใช้ Ultimate Skill ได้นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมี เอส พี มากกว่าสี่หน่วยเพื่อนๆจะโจมตีแรงขึ้นอีกนะครับผมนี่เห็นไหมเพราะว่ามันจะมี buff โจมตีอ๋อและพลังเวทแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะอ่า skill หนึ่งก็จะอารมณ์ประมาณนี้ นี่ อ่าโอเค skill หนึ่งนะครับทีนี้มาดูที่ skill สองนะครับเออสำหรับ skill สองเนี่ยจะเป็น skill หมู่นะครับเพื่อนๆเออค่อนข้างมีประโยชน์ในการฟาร์มหรือว่าใน พี วี พี ก็ตามนะครับค่อนข้างมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยนะเพราะว่า skill ที่สองเนี่ยจะสามารถ ปิดกั้นการฟื้นฟูพลังงานชีวิตได้นะครับเออปิดกั้นการฟื้นฟูพลังงานชีวิตคืออะไรไอ้ตรงนี้เนี่ย อ่ามันคือห้าม heal นะครับผมคือ heal เท่าไหร่ก็ไม่เข้าค่อนข้างจะมีประโยชน์แล้วก็มีผลกับทุกตัวที่โดนตีด้วยนะครับตรงนี้คือ heal ไม่เข้าเลยทั้งหมดสี่ตัวนะฮะเออแล้วก็ที่มากไปกว่านั้นก็คือจะมี buff เอส พี บวกหนึ่งอีกด้วยนะครับอ่าอันนี้คือ skill สองนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณมีการ์ดนะครับการ์ดประจำตัวของยามิฟ้าเนี่ยจะดีกว่านี้อีกจะมีตัว buff ส่วนเสริมอีกด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูถัดไปนะนี่ skill สองบึ้งจะอารมณ์ประมาณนี้ครับ skill หมู่แล้วก็ปิดกั้นนะครับนี่เห็นไหมหนึ่ง turn เนี่ย buff แสดงชัดเจนนะครับ ทีนี้มาดู Ultimate Skill นะครับสำหรับ Ultimate Skill เนี่ยเป็นสกิลเดี่ยวนะครับที่โจมตีโคตรแรงนะครับแรงมากๆแล้วก็มี debuff ให้ศัตรูด้วยนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยจะทำให้เป้าหมายนะครับติดใบ้ถึงสอง turn เลยนะครับที่มากไปกว่านั้นก็คือจะทำให้เป้าหมายเนี่ย เอส พี ลบสามก็คือใช้เกจ Ultimate ได้ช้าลงนั่นเองนะครับเอ่อสกิลเดี่ยวนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ นี่ก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เรามาดูตัวสกิลเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับว่าสกิลสองเนี่ยถ้าเกิดเรามีการ์ดนะครับมันจะดีกว่าเดิมแค่ไหนนะฮะนี่คือในกรณีที่เรามีการ์ดนะครับเราจะได้แค่ห้าม heal แล้วก็ได้ เอส พี หนึ่งใช่ไหมถ้าเรามีการ์ดประจำตัวนะครับผมจะมีการล้าง debuff ออกจากตัวเองหนึ่ง debuff ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆล้างสำเร็จเนี่ยจะทำให้เรามี buff ที่เพิ่มความเสียหายที่ทำได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้เอาง่ายๆคือถ้าเกิดมี buff อยู่เราล้าง buff แล้วก็ตีแรงขึ้นอีกนะครับโคตรดีนะครับสำหรับตรงนี้นะการ์ดตัวละครก็มีผลมากๆเลยนะครับ สำหรับแนวทางการอัพสกิลของตัวยามิฟ้านะครับเราจะอัพสกิลอ่าสกิลสองแล้วก็สกิล ulti เป็นหลักก่อนนะครับเพราะว่าสกิลสองเนี่ยเป็นสกิลหมู่นะครับใช้ในการหากินทุกที่เลยมีทั้ง ซี ซี ด้วยนะครับยิ่งอัพแรงมันก็ยิ่งดีนะครับสำหรับตรงนี้นะใช้ได้ทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เลยนะครับ ส่วนสกิล Ultimate Skill เนี่ยก็เหมือนกันครับอัพไปก็เพิ่มความแรงแต่ตอนเลเวลห้าเนี่ยจะลด เอส พี เพิ่มอีกหนึ่งนะครับหมายความว่าศัตรูที่เราโดนตีเนี่ย เอส พี จะลบสี่นะครับ โคตรดีนะฮะตรงนี้ก็อย่าลืมมาอัพกันด้วยนะครับ ส่วนโจมตีปกติเนี่ยผมมองว่ายังยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะเออเพราะว่าส่วนตัวยามิฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวที่สามารถ boost เกจ ulti ได้จากสกิลสองอยู่แล้วซึ่งเราวน ulti ได้ค่อนข้างเร็วนะครับเออแล้วบวกกับช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะตีเราจะฟาร์มด่าน monster ที่เป็นสีแดงเป็นหลักเราจะได้ เอส พี แสนแถมอยู่แล้วนะครับผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ตีปกติเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้ามี skill point เหลือๆเนี่ยอยากทำให้สุดก็อัพได้นะครับ สุดท้ายจะเป็นสกิลประสานนะครับตัวสกิลประสานเนี่ยจะค่อนข้างมีประโยชน์ในการลงคอนเทนต์หรือว่า พี วี พี ด้วยนะครับในกรณีที่เป้าหมายนะครับมี barrier เออตัวสกิลประสานเนี่ยก็จะทำการล้าง barrier หรือว่าโล่ออกจากศัตรูเลยนะครับต่อให้มีโล่แสนหนึ่งเนี่ยเจอตัวยามิฟ้าตีสกิลประสานเข้าไปเนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับโล่เออถัดมา turn ถัดไปที่ตีเนี่ยก็ตีเข้าเนื้อไปเลยนะครับอันนี้โคตรดีเหมือนกันนะครับทีนี้มาดูกันที่อุปกรณ์กันบ้างดีกว่านะครับตัวอุปกรณ์ของยามิฟ้าเนี่ยที่แนะนำนะครับในช่วงแรกแนะนำให้หาอุปกรณ์ที่เพิ่ม Attack เป็นหลักก่อนนะครับตัวยามิฟ้าคนนี้จะโตเป็น Attack นะครับไม่ได้โตเป็น เอ็ม เอ ที เค นะเออเราสามารถแบบทำ Attack สูงๆได้เลยนะครับเพราะยิ่งเรา Attack สูงเท่าไหร่เนี่ยเวลาเรามีแบบว่าอ๋อสกิลที่เป็นเปอร์เซ็นต์คูณสูงๆหรือว่าเป็นไอเทมนะครับที่เป็นออฟรองเป็น Attack เปอร์เซ็นต์สูงๆเนี่ยมันจะบวก เอ ที เค เยอะมากนะครับเออ พยายามหา op หลักที่เป็น เอ ที เค ก่อน option รองเนี่ยอ๋อเป็นสายสาย เอ ที เค เหมือนกันนะครับ ที่ดีที่สุดเนี่ยผมมองว่าเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์กับ cri rate แบบนี้เลยนะ อันนี้จะค่อนข้างดีกับตัวนี้มากๆนะครับ cri rate จะเป็น status ที่หาได้ยากที่สุดในเกมนะครับ พยายามไล่ตั้งแต่ ยู อาร์ แล้วก็ แอล อาร์ ด้วย ใครยังฟาร์ม แอล อาร์ ไม่ได้เนี่ยแนะนำให้ไปดูคลิปย้อนหลังของผมนะ ผมทำวิธีการผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยมี Attack ครบทุกช่องแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถออมาดูเซตได้นะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยมันจะมีเซตที่น่าสนใจอยู่ก็คือเซตนี้เลยนะครับ นี่ นี่เป็นเซตโจมตีติดดาวนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นสองเซตเขาจะเพิ่มพลังโจมตีให้เรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวท เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าใส่ครบสี่เซตเมื่อไหร่เนี่ยจะบวกความเสียหายที่ทำได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใส่สี่เซตเสมอไปนะ พยายามโฟกัสที่ Attack เป็นหลักก่อนนะครับผม ถ้าเกิดได้อันนี้มาก็ดีนะ ผมใส่สองเซตนะครับ แล้วก็เซตนี้มันมันแสดงผลคนละเซตกันนะ อันนี้จะบวกพลังโจมตีสองร้อยยี่สิบนะครับ จะไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ เกมนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์จะดีกว่าที่เป็นแฟลตนะครับ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันค่อนข้างสูง เวลาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบวกเยอะกว่าแฟลตค่อนข้างเยอะนะครับ เออ แล้วก็ end game ยังไงก็ต้องทำเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ เออ พยายามทำเซตไว้ด้วยนะครับผม ด่านด่านที่ฟาร์มเซตก็จะเป็นด่าน สิบห้า สีแดงนะครับ แล้วใครที่ชอบ พี วี พี เนี่ยจะแนะนำเซตนี้มากๆเลยนะครับ จะเป็นเซต speed นะครับ อ่า แต่ว่าต้องเป็นเซตดาวด้วยนะ เซตนี้จะทำให้เรามี speed เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สอง turn นะครับ ใน turn เริ่มต้นนะฮะ อันนี้ก็คือจะประมาณว่าให้เราเนี่ยออก turn ก่อนศัตรูแล้วออกได้บ่อยนะครับ อันนี้คือมีประโยชน์มากๆนะครับ นี่มาดูกันที่พรสวรรค์บ้างนะครับ พรสวรรค์อยู่ตรงไหน อยู่ด้านซ้ายตรงนี้เลยนะ พรสวรรค์เนี่ยที่แนะนำจะเป็นสายโจมตีก่อนเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยพรสวรรค์คุณสามารถอัพพลังป้องกันไว้ได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อไม่อยากไปฟาร์มตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยทำก็ได้นะครับผม เอ่อแนะนำว่าพรสวรรค์เนี่ยให้เน้นไปที่นี่พลังโจมตี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มันจะเลือกได้ระหว่างตัวเพิ่ม cri นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเริ่มต้น wave อ่าเพิ่ม สองจุดห้า เลย ถ้าเข้า wave สองก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ stack ได้ ห้า ครั้ง ตรงนี้จะเพิ่ม cri rate ให้เราได้เยอะมากนะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะ เออหรือว่าใครที่ไม่อยากเสี่ยงแบบว่าเอ้ยตัวละครเราแบบไม่ต้องมาลุ้น cri อยู่นะครับฝั่งนี้ก็ได้นะครับ อ่า ตรงนี้จะมีเพิ่มความเสียหายที่ทำได้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถไปฟาร์มตัว อ๋อวัตถุดิบปลูกพรสวรรค์ตรงนี้มาได้นะครับ เออแล้วไอหินตรงนี้หามาจากไหนนะครับ เข้ามาตรงที่อ๋อตัว dungeon เลยนะครับผม แล้วก็มันจะมีเมล็ดพรสวรรค์ตรงนี้เลยนะ ถ้ำน้ำแข็ง อ่า คือปกติถ้าคุณเนี่ยสามารถฟาร์มด่าน สิบห้า ได้นะครับ ผมคิดว่าด่านนี้ก็คิดว่าน่าจะฟาร์มได้ ตอนนี้ผมฟาร์มอยู่ด่านนี้นะครับ ซึ่ง drop ไอตัวหินสีทองเนี่ยเยอะมากนะครับ ได้ สองถึงสาม เม็ดต่อรอบเลยนะ ก็ค่อนข้างจะอัพไม่ยากนะครับ ใครอยากจะมาอัพก็อย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับ ทีนี้มาดูการ set skill ของตัวยามิฟ้ากันบ้างดีกว่านะครับ ตัวยามิฟ้าเนี่ยหลักๆเราจะมี damage สอง skill เป็นหลักนะครับ เออ นะฮะ ถ้าเพื่อนๆไม่เล่นมือนะ สกิล อ๋อ สกิลประสานเนี่ยจริงๆถ้าเกิดว่าเป้าหมายไม่มี barrier ไม่ต้องใช้นะครับอันนี้ค่อยกดตอนกดมือก็ได้เพราะว่า เอ ที เค มันต่ำนะครับเออโจมตีปกติแรงกว่าอีกนะครับ <laughs> อันนี้ยังไม่ต้องใช้นะถ้าเกิดว่าไม่ได้ลบ barrier จริงๆนะครับหลักๆผมจะใช้เป็นตัวตีหมู่นะครับในการฟาร์มก่อนแล้วก็ค่อยปิดด้วย ulti นะครับ ulti มันเป็นตีเดี่ยวไงเพื่อนเอออันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ผมเซตประมาณนี้นะเออแต่ว่าไม่ต้องเซตตัวสกิลประสานนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ขอแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอให้เล่นเกม BlackClover M ให้มีความสุขนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอถัดไปนะขอหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ